คนนี้ไวจังเลยอ่ะ
ตัวซ้ำๆก็จะมีนะ เพราะว่ามีแค่สี่สิบสองบทเอง ก็เลยต้องซ้ำบ้าง
ค่ะ
เพราะว่าซ้ำเอาแบบไม่ซ้ำคน
อยากเปลี่ยนเยอะ
อุปทาทำได้แก่อุปทายรูปยี่สิบสี่เว้นมหาภูตรูปสี่ ก็เป็นรูปขันธ์ รูปขันธ์ อุปทายรูปยี่สิบสี่เว้นมหาภู ปฐวีเตโชวายโยเป็นโผฏฐัพพายตนะ โดนเว้นไป เพราะฉะนั้นโอจากสิบเหลือโอเก้า เป็นโผฏฐัพพาสุขุมรูปเป็นธรรมาธาตุได้เท่ากันโอเก้า ทำหนึ่งเว้นโผฏฐัพพธาตุ นับสงเคราะห์รูปเท่าไหร่ รูปเหลืออีกสี่คือมหาภูตรูปสี่ แต่อาโปมาไม่ได้ อาโปเป็นธรรมา ต้องตัดทิ้งเพราะว่า อายนะต่าง ถ้าเอามาจะเป็นธรรมาเหมือนกันไม่เอา ก็เลยเหลือแค่ปฐวีเตโชวายโยเป็นรูปขันธ์เป็นโผฏฐัพพายนะโผฏฐัพธาตุ แล้วเราก็เช็คเลยค่ะ ขันธ์เหมือนกันจริง อายนะต่างกันแล้วครบสิบเอ็ด ธาตุต่างกันแล้วครบสิบเอ็ดจริง ปฐวีเตโชวายโยนับสงเคราะห์ไม่ได้ด้วยขันธ์ในธาตุเท่าไหร่คำตอบ ขันธ์มีห้าได้แล้วหนึ่งไม่ได้นามขันธ์สี่ อายนะทั้งหมดมีสิบสองได้แล้วหนึ่งไม่ได้สิบเอ็ดก็คือตัวเขาเอง ตัวเขาเองได้เท่าไหร่ละ สิบเนาะ โอเก้า ทำหนึ่งบวกจิต จิตก็คือมนา เป็นโผฏฐัพพายตนะ ธาตุตัวเขาเอง ตัวเขาเองได้สิบธาตุแล้ว บวกด้วยจิต จิตเป็นวิญญาณธาตุเจ็ดก็เป็นเท่าไหร่
สิบเจ็ด
สิบเจ็ด หรือธาตุมีสิบแปดได้แล้วหนึ่งไม่ได้
สิบเจ็ด
สิบเจ็ด โอเก้าเว้นเจ็ด ทำหนึ่งเว้นโผฏฐัพพธาตุ ต่อไปรักษายตนะ องค์ธรรมคือรักษารมณ์ รักษารมณ์เป็นรูปขันธ์เป็นรักษายตนะเป็นรักษาธาตุ ทำที่เราแสดงมีขันธ์เหมือนอายตนะธาตุต่างแล้วก็ต้องใส่นะ ใส่ก่อนแล้วก็รูปมียี่สิบแปด เอารักษารมณ์ออกไปหนึ่งเหลือรูปยี่สิบเจ็ดเว้นรักษารมณ์ ลองนับสงเคราะห์ลงมาก็เป็นรูปขันธ์ โอสิบเอ็ด ในนี้เป็นโอเก้า เว้นรักษายตนะ สุขุมรูปเป็นธรรมายตนะ ธาตุได้โอเก้า ทำหนึ่งเว้นรักษาธาตุ ถามรูปยี่สิบเจ็ดนับสงเคราะห์ไม่ได้ได้ขันธ์ในธาตุเท่าไหร่ ขันธ์มีห้าได้แล้วหนึ่งไม่ได้นามขันธ์สี่ อายตนะได้แล้วเท่าไหร่ สิบ
สิบ
ไม่ได้สองไม่ได้สองก็คือตัวเขาเอง
ก็เหลือสอง บวกธรรมนา
อาศัยยตนะบวกด้วยจิต จิตคือมนายตนะ ธาตุได้แล้วเท่าไหร่
ได้แล้วสิบ
สิบ ธาตุมีสิบแปดก็เหลือแปด ก็คือรักษาธาตุบวกด้วยจิตก็คือวิญญาณธาตุเจ็ด คันธธาตุองค์ธรรมคือคันธารมณ์ คันธารมณ์เป็นรูปขันธ์เป็นคันธายนะคันธธาตุ ธรรมที่เราแสดงมีขันธ์เหมือนอายตนะธาตุต่าง ก็รูปมียี่สิบแปด เอาคันธารมณ์ออกหนึ่ง เหลือรูปยี่สิบเจ็ด ถ้ารูปยี่สิบเจ็ดนะ เว้นตัวเองเนี่ย ไอ้ตรงนี้จะเหมือนกันหมดเลย
ค่ะ
เว้นตัวเอง ก็รูปยี่สิบเจ็ดโอสิบเอ็ดอันนี้เป็นโอเก้าเว้นคันธารมก็เว้นคันธายตนะสุขุมรูปเป็นธรรมะธาตุได้เท่ากันโอเก้าทำหนึ่งเว้นขันธธาตุรูปยี่สิบเจ็ดนับสงเคราะห์ไม่ได้ด้วยขันธ์ธาตุเท่าไหร่ขันธ์มีห้าได้ละหนึ่งไม่ได้นามขันธ์สี่อายตนะทั้งหมดมีสิบสองได้ละสิบไม่ได้สองก็คือตัวเขาเองคันธายตนะบวกด้วยจิตก็คือมนายตนะธาตุทั้งหมดมีสิบแปดได้แล้วสิบไม่ได้แปดก็คือตัวเขาเองขันธธาตุบวกด้วยจิตจิตก็คือวิญญาณธาตุเจ็ด ต่อไปจักขุวิญญาณธาตุจักขุวิญญาณจิตสองเป็นวิญญาณขันธ์เป็นมนายตนะเป็นจักขุวิญญาณธาตุธรรมที่พระองค์ทรงแสดงคือขันธ์อายตนะเหมือนกัน แต่ธาตุต่างกันเยธมาจึงมีแค่วิญญาณธาตุหกที่เหลือ ถ้านับสงเคราะห์ลงมาก็เป็นวิญญาณขันธ์เป็นมนายตนะ เป็นวิญญาณธาตุหกเว้นจักขุวิญญาณธาตุนี่เป็นวิญญาณขันธ์เหมือนกันมนายตนะเหมือนกันธาตุต่างกัน วิญญาณธาตุหกที่เหลือเหล่านั้นถามนับสงเคราะห์ไม่ได้ด้วยขันธ์ในธาตุเท่าไหร่ขันธ์ที่ห้าได้แล้วหนึ่งไม่ได้สี่ก็คือรูปเวสันสัง อายตนะทั้งหมดมีสิบสองได้แล้วหนึ่งไม่ได้สิบเอ็ดโอสิบทำหนึ่งธาตุทั้งหมดมีสิบแปดได้แล้วหกไม่ได้สิบสองก็คือโอสิบตัวเขาเองจักขุวิญญาณธาตุและธรรมธาตุ ต่อไปอสัญญีภวะองค์ธรรมคือชีวิตตนวกะกราบกราบที่มีจำนวนรูปเก้ามีชีวิตแต่รูปเป็นประธานบวกอวินิโภครูปแปดนะก็ได้เป็นรูปขันธ์ อายตนะได้รูปากธรรมมาต้องจำนะถ้าใครเจอแยกไม่ได้ก็ต้องจำเลยว่าพวกอสัญญีเอกโวกาลภวะเนี่ยได้รูปขันธ์หนึ่งอายตนะได้รูปากธรรมมาธาตุได้รูปธาตุกับธรรมธาตุและใส่ธรรมที่พระองค์ทรงแสดงคือขันธ์เหมือนอายตนะธาตุต่าง มีธรรมาตัดสุขุมรูปสิบหกทิ้ง รูปารมณ์เป็นรูปายตนะตัดรูปารมณ์ทิ้งในโอสิบสองก็เหลือโอสิบเอ็ดเว้นรูปารมณ์จึงจะเป็นรูปขันธ์โอสิบเอ็ดเป็นโอเก้าเว้นรูปายตนะ ธาตุก็โอเก้าเว้นรูปธาตุนะขันธ์เหมือนกันอายตนะต่างและครบสิบเอ็ดธาตุต่างและครบสิบเอ็ด เอ่อโอลาลิกรูปสิบเอ็ดนับสงเคราะห์ไม่ได้ด้วยขันธ์ธาตุเท่าไหร่นับสงเคราะห์ไม่ได้ด้วยนามขันธ์สี่อายตนะ ทั้งหมดมีเท่าไหร่สิบสองได้ละเก้าไม่ได้สามก็คือตัวเขาเองรูปธรรมาบวกด้วยจิตก็คือมนา ธาตุได้ละเก้าไม่ได้เก้าก็คือตัวเขาเองสองรูรูปธาตุกับธรรมธาตุบวกด้วยจิตก็คือวิญญาณธาตุเจ็ด ต่อไปมโนวิญญาณธาตุจิตเจ็ดสิบหกดวงเป็นวิญญาณขันธ์เป็นมนายตนะเป็นมโนวิญญาณธาตุธรรมที่พระองค์ทรงแสดงสำหรับจิตคือขันธ์อายตนะเหมือนธาตุ อ่าอันนี้จะใส่ จุดหรือใส่งองูก็ใส่ตะไคร้ไอ้ใส่อะไรนะใส่แว่นอากาศ
อากาศ
อย่างใดอย่างหนึ่ง อันนี้มันเป็นสงสงสงก็เอาสง ก็เป็นวิญญาณธาตุนะนับสงเคราะห์วิญญาณธาตุหกที่เหลือเป็นวิญญาณขันธ์เป็นมนายตนะนะอันนี้อายตนะเหมือนกันธาตุ วิญญาณธาตุหกก็เป็นวิญญาณธาตุหกเว้นมโนวิญญาณธาตุ ถามวิญญาณธาตุหกที่เหลือเหล่านั้นนับสงเคราะห์ไม่ได้ด้วยขันธ์วิญญาณธาตุเท่าไหร่ขันธ์มีห้าได้ละหนึ่งไม่ได้ขันธ์สี่จะใส่นามขันธ์สี่เหมือนกับรูปไม่ได้นะเพราะเขามีรูปอยู่ในนี้รูปเวทนาสัญญาสังขารอายตนะได้ละหนึ่งไม่ได้สิบเอ็ดก็คือโอราลิกายตนะสิบธรรมายตนะหนึ่งธาตุได้ละหกไม่ได้สิบสองก็คือโอสิบ มโนวินแล้วก็ธรรม ต่อไปกายินทรีย์ กายประสาทเป็นรูปขันธ์เป็นกายายตนะเป็นกายธาตุธรรมที่ลงแสดงขันธ์เหมือนอายตนะธาตุต่าง รูปมียี่สิบแปดเอากายประสาทออกไปหนึ่งเหลือรูปยี่สิบเจ็ดเวทนาคือรูปยี่สิบเจ็ดนะ ถ้านับสงเคราะห์ลงมาก็เป็นรูปขันธ์โอสิบเอ็ดในนี้
ตอนนี้ ท่านที่จอดรถไว้ที่ถนนเนี่ยก็ขอตั้งแต่บ่ายสามโมง
เป็นโอเก้าเว้นกายประสาทก็คือเว้นกายายตนะสุขุมรูปเป็นธรรมายตนะ
ถึง สามโมงครึ่งแล้วนะจะลา
ธาตุก็โอเก้า
นะถ้ามีโอกาสนะครับก็กลับเข้ามาข้างในได้เลย
เว้นกายธาตุ สุขุมรูปเป็นธรรมธาตุนับสงเคราะห์ไม่ได้ด้วยนามขันธ์สี่อายตนะได้ละสิบไม่ได้สองก็คือกายายตนะ
นะ นะครับหรือว่าท่านไม่เอารถมาก็สบายไป ตอนนี้ข้างในเริ่มว่างแล้วนะท่านก็จะเห็นรถเข้ามาได้
บวกด้วยจิตมนายตนะธาตุ
เลยนะ
ทั้งหมดมีสิบแปดได้ละสิบไม่ได้แปดก็คือตัวก็เองกายธาตุแล้วก็
ใคร ถูกล็อกล้อก็ต้องบอกด้วยแล้วกันนะ ก็คงไม่มีแล้วนะฮะเพราะพวกเรารู้แล้วแล้วเราก็
วิญญาณธาตุเจ็ดบวกด้วยจิต
ก็ต้องขอท่านนะอย่าลืม
เอ่อพวก นะคะ
ไปข้างหลัง
จะเหมือนกันหมดเลย
ไปข้างหลังนะจะมี
เป็นตัวเอก
ขนมนะฮะขนมขบเคี้ยว
อานินทรีย์ฆานประสาท
นะของท่านนายกสมาคมท่านผู้บัญชาการ
เป็นรูปขันธ์เป็นคานายตนะคานธาตุธรรมที่ลงแสดงขันธ์เหมือนเอธาตุต่าง เอ่อรูปมียี่สิบแปดเอาฆานประสาทออกไปหนึ่งเหลือรูปยี่สิบเอ็ดเป็นคานเหลือรูปยี่สิบเจ็ดเป็นฆานประสาทเป็นรูปขันธ์ โอสิบเอ็ดในนี้เป็นโอเก้าเว้นคานายตนะสุขุมรูปเป็นธรรมายตนะธาตุ ก็โอเก้าเว้นคานธาตุสุขุมรูปเป็นธรรมธาตุนับสงเคราะห์ไม่ได้ด้วยนามขันธ์สี่อายตนะ ได้ละสิบไม่ได้สองก็คือตัวเองคานายตนะบวกด้วยมนายตนะธาตุได้ละสิบไม่ได้แปดก็คือตัวเองคานธาตุบวกวิญญาณธาตุเจ็ด โพธพายตนะเออนี่เลยเวลานะ เลยนะเป็นไร
ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นค่ะอาทิตย์หน้าจะได้หยุดยาว
รูปายตนะ เอ่อโพธพายตนะองค์นำได้แก่โพธพารมณ์เป็นรูปขันธ์เป็นโพธพายตนะโพธพธาตุธรรมที่พระองค์ทรงแสดงสำหรับรูปคือขันธ์เหมือนในธาตุต่าง รูปมียี่สิบแปดโผฏฐารมณ์ปฐวีเตโชวาโยในนี้มีสามรูปยี่สิบแปดหักสามก็เหลือรูปยี่สิบห้าเว้นโผฏฐารมณ์และรูปขันธ์โอในนี้เป็นโอเก้าเว้น โผฏฐารมณ์ก็โผฏฐายตนะสุขุมรูปเป็นธรรมายตนะธาตุโอเก้า ทำหนึ่งเว้นโผฏฐธาตุถามนับสงเคราะห์ไม่ได้ด้วยขันธ์ธาตุเท่าไหร่ ขันธ์มีห้าได้ละหนึ่งไม่ได้นามขันธ์สี่อายตนะได้ละสิบไม่ได้สองก็คือตัวเขาเองโผฏฐายตนะบวกด้วยจิตจิตคือมนายตนะ ธาตุทั้งหมดมีสิบแปดได้ละสิบไม่ได้แปดก็คือตัวเขาเองโผฏฐธาตุบวกด้วยจิตก็คือวิญญาณธาตุเจ็ด ต่อไปสันนิทัศนะ เอ่อรูปายตนะรูปธาตุสันนิทัศนะ สัพปติฆะสันนิทัศนะสี่นิเทศองค์ธรรมเดียวกันคือรูปารมณ์เป็นรูปขันธ์เป็นรูปายตนะเป็นรูปธาตุ ธรรมที่องค์แสดงคือขันธ์เหมือนอายตธาตุต่าง เมื่อเป็นองค์ธรรมเป็นรูปารมณ์รูปมียี่สิบแปดเอารูปารมณ์ออกเป็นหนึ่งเหลือรูปยี่สิบเจ็ดนับสงเคราะห์ลงมาค่ะเป็นรูปขันธ์ โอสิบเอ็ดในนี้เป็นโอเก้าเว้นรูปารมณ์ก็เว้นรูปายตนะสุขุมรูปเป็นธรรมายตนะ ธาตุก็โอเก้าทำหนึ่งเว้นรูปธาตุถามรูปยี่สิบเจ็ดนับสงเคราะห์ไม่ได้ด้วยขันธ์ธาตุเท่าไหร่ ขันธ์มีห้าได้ละหนึ่งไม่ได้ นามขันธ์สี่อายตนะได้ละสิบไม่ได้สองก็คือตัวเขาเองรูปายตนะมนายตนะธาตุได้แล้วสิบ ไม่ได้แปดก็คือรูปธาตุกับวิญญาณธาตุเจ็ด อนิทัศนะสัพปติฆะ เห็นไม่ได้กระทบได้คือโอราลิกรูปสิบเอ็ดเว้นรูปารมณ์ เป็นรูปขันธ์โอสิบเอ็ดเป็นโอเก้าเว้นรูปายตนะ ธาตุโอราลิกรูปสิบเอ็ดเป็นโอราลิกธาตุเก้าเว้นรูปธาตุ รูปเหลือ รูปารมณ์ยกมาเลยค่ะ รูปารมณ์ ก็ครบโอสิบสองใช่ไหมเหลือสุขุมรูปสิบหกอีก นะรูปารมณ์เป็นรูปขันธ์เป็นรูปายตนะเป็นรูปธาตุสุขุมรูปสิบหกเป็นรูปขันธ์ธรรมายธรรมธาตุก็ก็มันเช็คเลยค่ะขันธ์เหมือนกันเป็นรูปขันธ์เหมือนกันอายตนะต่างกันแล้วต้องครบสิบเอ็ดครบนะเก้าสิบสิบเอ็ดธาตุต่างกันแล้วต้องครบสิบเอ็ดเก้าสิบสิบเอ็ดค่ะแสดงว่าตรงนี้ถูก ถามนับสงเคราะห์รูปารมณ์และสุขุมรูปสิบหกนับสงเคราะห์ไม่ได้ด้วยขันธ์ธาตุเท่าไหร่ ขันธ์มีห้าได้แล้วหนึ่งไม่ได้นามขันธ์สี่อายตนะทั้งหมดมีสิบสองได้แล้วสองไม่ได้สิบก็คือโอเก้าตัวเขาเองเอรูปายตนะ บวกด้วยจิตก็คือมนายตนะธาตุทั้งหมดมีสิบแปดได้แล้วสองไม่ได้ สิบหกก็คือตัวเขาเองโอเก้าเว้นรูปธาตุบวกด้วยจิตก็คือวิญญาณธาตุเจ็ด ต่อไปคานายตนะตกสระอะนะ คณะประสาทเป็นรูปขันธ์เป็นคานายตนะเป็นคานธาตุนับสงเคราะห์ เอ่อ ก็รูปยี่สิบเจ็ดเว้นคานประสาท นะ ขันธ์เหมือนกันก็ต้องเป็นรูปขันธ์เหมือนกัน โอสิบเอ็ดในนี้เป็นโอเก้าเว้นคานายตนะตกสระอะ แล้วก็สุขุมรูปเป็นธรรมาธาตุ โอสิบเอ็ดอันนี้เป็นโอเก้า เว้นฆานประสาทก็เว้นฆานธาตุสุขุมรูปเป็น ธรรมธาตุขันธ์เหมือนอายตนะต่างครบสิบเอ็ดธาตุต่างครบสิบเอ็ด ถามนับสงเคราะห์รูปยี่สิบเจ็ดนับสงเคราะห์ไม่ได้ด้วยขันธ์ธาตุเท่าไหร่ขันธ์มีห้าได้ละหนึ่งไม่ได้นามขันธ์สี่อายตนะ ได้ละสิบไม่ได้สองก็คือตัวก็เองฆานายตนะบวกด้วยจิตคือมนายตนะธาตุได้ละสิบไม่ได้แปดก็คือฆานธาตุบวกจิตก็คือวิญญาณธาตุเจ็ด ต่อไปสัทธธาตุสัทธารมณ์ สัทธารมณ์เป็นรูปขันธ์เป็นสัทธายตนะสัทธธาตุธรรมที่พระองค์ทรงแสดงคือขันธ์เหมือนอายตนะธาตุต่าง เอ่อเอาสัทธารมณ์ออกเป็นหนึ่งก็เหลือรูปยี่สิบแปดเอาสัทธารมณ์ออกเป็นหนึ่งเหลือรูปยี่สิบเจ็ดเว้นสัทธารมณ์เป็นรูปขันธ์ โอสิบเอ็ดอันนี้เป็นโอเก้าเว้นสัทธายตนะกับสระอา รูป สุขุมรูปเป็นธรรมายตนะธาตุ โอสิบเอ็ดอันนี้เป็นโอเก้า เว้นสัทธธาตุ รูปสุขุมรูปเป็นธรรมธาตุ นับสงเคราะห์รูปยี่สิบเจ็ดนับสงเคราะห์ไม่ได้ด้วยขันธ์ธาตุเท่าไหร่ขันธ์มีห้าแล้วแล้วหนึ่งไม่ได้นามขันธ์สี่อายตนะทั้งหมดมีสิบสองได้แล้วสิบไม่ได้สองก็คือสัทธายตนะบวกด้วยจิตก็คือมนายตนะธาตุทั้งหมดมีสิบแปดได้แล้วสิบไม่ได้แปด ตัวก็เองสัทธธาตุบวกด้วยจิตก็คือวิญญาณธาตุเจ็ด ต่อไปกายวิญญาณธาตุทำได้แก่กายวิญญาณจิตสองกายวิญญาณจิตสองเป็นวิญญาณขันธ์เป็นมนายตนะเป็นกายวิญญาณธาตุธรรมที่พระองค์ทรงแสดงคือขันธ์อายตนะเหมือนธาตุต่าง ก็นับสงเคราะห์วิญญาณธาตุหกที่เหลือลองนับสงเคราะห์ลงมาเป็นวิญญาณขันธ์เหมือนกัน วิญญาณธาตุหกก็เป็นมนายตนะเหมือนกันวิญญาณธาตุหกเป็นวิญญาณธาตุเว้นกายวิญญาณธาตุก็ธาตุต่าง ถามนับสงเคราะห์ไม่ได้ด้วยขันธ์ธาตุเท่าไหร่ขันธ์มีห้าได้ละหนึ่งไม่ได้สี่คือรูปเวขันธ์สังอายตนะ ได้ละหนึ่งไม่ได้สิบเอ็ดโอสิบคำหนึ่งธาตุได้ละหกไม่ได้สิบสองก็คือโอสิบกายวิญญาณธาตุแล้วก็ธรรมธาตุ ต่อไปอิตถินทรีย์ปุริสินทรีย์นะ อันเดียวกันนับสงเคราะห์แต่คนละองค์ธรรม อิทธิภาวะเป็นรูปขันธ์เป็นธรรมายมาธาตุธรรมที่เราทรงแสดงคือขันธ์เหมือนในธาตุต่าง รูปรูปเดียวเองนะอิตถินทรีย์รูปเดียวเอง แต่ต้องตัดทั้งสุขุมรูปสิบหกทิ้งให้หมดเลยเพราะเขาเป็นธรรมะ ก็เหลือแค่โอฬาริกรูปสิบสองเป็นรูปขันธ์เป็นโอสิบโอสิบนะคือขันธ์เหมือน อายนะต่างและครบสิบเอ็ดธาตุต่างและครบสิบเอ็ดถูก โอสิบสองนับสงเคราะห์ไม่ได้ด้วยขันธ์ธาตุเท่าไรขันธ์มีห้าได้ละหนึ่งไม่ได้นามขันธ์สี่ อายตนะทั้งหมดมีสิบสองได้ละสิบไม่ได้สองก็คือตัวก็เองบวกด้วยจิตก็คือจิตก็คือมนาและตัวก็เองเป็นธรรมา ธาตุได้ละสิบไม่ได้แปด ก็คือตัวก็เองธรรมธาตุบวกด้วยจิตจิตก็คือวิญญาณธาตุเจ็ด ต่อไปสัพปติฆะ โอราลิกรูปสิบสองอันนี้คู่กัน โอฬาริกรูปสิบสองเป็นรูปขันธ์เป็นโอสิบโอสิบ ธรรมที่พระองค์ทรงแสดงสำหรับรูปคือขันธ์เหมือน อายตนะธาตุต่าง อันนี้โอสิบสองไปหมดแล้วก็เหลือสุขุมรูปสิบหก นะเป็นรูปขันธ์สุขุมรูปหกเป็นธรรมายธรรมธาตุ ขันธ์เหมือนกันอายตนะต่างและครบสิบเอ็ดธาตุต่างและครบสิบเอ็ด สุขุมรูปสิบหกนับสงเคราะห์ไม่ได้ด้วยขันธ์ธาตุเพราะอะไรขันธ์มีห้าได้ละหนึ่งไม่ได้นามขันธ์สี่ อายตนะทั้งหมดมีสิบสองได้ละหนึ่งไม่ได้สิบเอ็ดก็คือโอสิบ ตัวเขาเองบวกด้วยจิตก็คือมนายตนะ ธาตุทั้งหมดมีสิบแปดได้ละหนึ่งไม่ได้สิบเจ็ดคือตัวเขาเองโอสิบ บวกด้วยจิตก็คือวิญญาณธาตุเจ็ด